สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ที่เป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้เลยดอกหอมนะครับผมกล้วยไม้ภาคใต้จังหวัดกระบี่นะครับผมทนแดดเลี้ยงง่ายนะ ช้างไอยเรศนะครับผม ไอยเรศนะครับผมเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ซึ่งหายากอันนี้ดูต้นนะครับผมแล้วก็ดูช่อดอกเก่าเขาออกต้นหนึ่งออกสี่ห้าช่อเลยแล้วช่อยาวเลยอันนี้ฝักเก่านะครับผม ปลายปีนี้ไอยเรศจะออกดอกนะครับผม เป็นงานกองานต้นใหญ่สวยๆสมบูรณ์เลยเป็นไม้ป่าแท้ภาคใต้นะครับผมดูความสดสวยนะฮะ อลังการนะครับผมใครที่มองหากล้วยไม้ที่ดอกหอมนะครับผมเลี้ยงง่ายดอกสวยและเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ไอยเรศตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับ ใบสวยเลยวันนี้เราจัดจำหน่ายช้างไอยเรศนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้ภาคใต้ของเรานะฮะ หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมดูเลยความอลังการของเขานะ หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผม ท่านใดสนใจสามกิโลวันนี้โปรโมชั่นไปเลยไอยเรศเพียง สองพัน บาทส่งฟรีเท่านั้นนะครับผมสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมวันนี้ใครรับสิบกิโลไอยเรศตัวนี้นะครับผมสวยๆสิบกิโล หกพันสองร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นนะได้ไปเลยในราคาส่งนะครับผม ปลูกง่ายทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมสำหรับไอยเรศใบช้างไอยเรศตัวนี้เป็นไม้ป่าแท้ภาคใต้นะครับผมดอกหอมเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมปลูกใส่กระถางก็เป็นวัสดุปลูกวัสดุปลูกก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมหรือใครจะเอาไปมัดติดกับต้นไม้เลยก็ได้ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรน้องก็จะลากเลื้อยเองเดินเองนะครับผมตามธรรมชาตินะง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับไอยเรศตัวนี้นะใครสนใจนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมใครอยากได้ครึ่งกิโลก็ได้นะครับผมครึ่งกิโลสี่ร้อยบาทผมขอค่าส่งเจ็ดสิบนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีท่านใดสนใจโทรมานะครับผมแอดไลน์มา ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรเหมือนกันเลยคือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมโทรมาหาเราได้เลยนะเรามีบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับผม มีบริการเก็บปลายทาง หรือท่านใดซื้อกล้วยไม้ค่อนข้างเยอะจากเรานะครับผมเราไปปลูกให้ถึงบ้านนะครับผมไปแนะนำวิธีปลูกวิธีดูแลวิธีใช้ปุ๋ยนะครับผมเราไปดีไซน์การปลูกการอยู่ของน้องให้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครอยากให้เราไปดูแลถึงบ้านถ้าซื้อกล้วยไม้จากเราไปหลายชนิดนะครับผมเราขับรถไปให้ท่านถึงบ้านได้เลย ท่านอาจจะมีค่าน้ำมันค่าโรงแรมค่าเหนื่อยให้เราเพิ่มเติมอันนี้บอกเลยชัดเจนนะครับผมสำหรับใครอยากได้กล้วยไม้หลากชนิดไปปลูกที่บ้านนะครับผมเรายินดีไปหาท่านถึงบ้านไปบอกไปแนะนำไปดีไซน์ให้ท่านถึงบ้านได้เลยนะใครสนใจไอยเรศนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากตัวนี้ครึ่งกิโลสี่ร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีนะครับผมสามกิโล สองพัน ส่งฟรีสิบกิโลวันนี้ หกพันสองร้อย บาทส่งฟรีโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ช้างไอยเรศราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ครับกองมาคือมากองนี้เลยนะครับผม เรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมโทรมา add ไลน์มาสอบถามเราได้ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรากราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมรักษาสุขภาพครับผมช่วงนี้พายุเข้านะ เป็นหวัดก็อย่าลืมนอนพักผ่อนกินยาทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับผมใครอยากให้เราไปดูแลปลูกกล้วยไม้ถึงบ้านถ้าซื้อกล้วยไม้จากเราเราไปดูแลให้ท่านได้เหนือกลางอีสานใต้นะครับผมบอกเราเราไปนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ